โหดูแกร่งมากครับดูครับ โหเปิดฉากใส่กันเลยครับไม่ถามชื่อถามแท้กันเลยครับ
ออกอาวุธกันรวดเร็วว่องไวเลยครับมวยน้ำหนักแค่นี้ แต่ว่าเต็มไปด้วยความสวยงามความหนักหน่วงรุนแรงครับ โอ้ซ้ายมาขวาคืน
นี่ครับโอ้ อ้าว
โอ้ทันทีทันควันครับไม่ต้องรอให้เสียเวลาครับ
โอ้โห ไม่ ไม่มีออมเลยครับ โอ้ชาญไกหินก็ไม่สนครับส่วนฟ้าลิขิตก็ สาดแข้ง โอ้ยแข้งขวาครับแลกกับหมัด
แหมซ้ายจัดจริงๆครับทั้งถีบทั้งเตะครับมาเลยครับ ฟ้าลิขิต
โอ้ ชาญไกหินนี่แกสาวหมัดครับส่วนฟ้าลิขิตนี่แหมเน้นแข้งครับโอ้
โอ้เตะสูงครับโอ้โหเกือบได้เฮ
ย
แหมแม่นจริงๆครับ
โอ้โดนนะครับ โดนเต็มเต็มหน้าเลยครับ เอา ดูครับหมัดกับแข้งครับ
โอ้โหแต่แกบุกแบบไม่กลัวจริงๆครับชาญไก้หิน แบบนี้ก็โอ้โหเตะซ้ายเพลินเลยครับฟ้าลิขิต ต้องดึงระยะให้พ้นนะครับหมัดของชาญไก้หินนี่เร็วครับ
โอ้ยโดนทะลุกาดโอ้โหลูบหน้าป้อยๆครับฟ้าลิขิต
ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับโอ้ย
โอ้ ย
แม่เสียหลักครับ
เอ้ย
โอ้อย่าตกใจครับอย่าตกใจครับหนู แม่ก็เดินจริงๆครับชาญไก้หินครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับอยากจะเผด็จศึกให้ได้
โอ้แต่หมัดกันนี่ออกแล้วหวังผลได้เลยนะครับฟ้าลิขิตนี่ต้องระวังครับ
แม่ต่อยได้ลุ้นต่อยได้เชียร์จริงๆครับคู่นี้ เก่งทั้งคู่ครับ โอ้โหคว้างหมัดมา หวดซ้ายไปครับเต็มๆซ้ายไปอีกทีหนึ่งโอ้โห
นี่แหละครับแข้งมันยาวกว่าหมัดครับ
อ่ะทนได้ทนไปครับชาญไก้หิน โอ้แต่แกทนได้จริงๆครับดูครับผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ
แต่ปัญหาคือฟ้าลิขิตนี่จะทนได้หรือเปล่าอะครับ โดนหมัดเข้าไปมีโอนมีเอ็นเหมือนกันครับ โอ้แข้งขาก็ย่องก็แย่งแล้วครับ
โอ้โหน้ำหนักน้อยๆแต่ว่าต่อยกันอร่อยจริงๆครับคู่นี้
โอ้เป็นมวยสี่สิบแปดโลที่ต่อยกันได้ดุจริงๆครับ
เริ่มแผ่วครับเริ่มแผ่วแล้วครับซ้ายของฟ้าลิขิต โอ้โหแต่ว่าอาวุธยังรวดเร็วนะครับชาญไก้หิน ครับยกแรกไม่มีวงใน
เสียวหมัดครับ โอ้
โอ้โหแกก็ต่อยจริงๆครับดูครับชาญไก้หินครับโอ้โห
อาวุธใครล่ะครับเนี่ย อย่างกับภาพฟ้าสปีดนะครับ
อ่ะดูกันเอาเองครับดูกันเอาเองครับใครออกอะไรครับ โอ้โหมากันครบครันครับ
โอ้ดูไม่ทันเลยครับ โอ้วงในนี่ดูจะเป็นฟ้าลิขิตที่ทำได้ดีกว่าครับ แต่ทีมงานฮ่องกงบอกใช้ศอกครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ้โหเบี่ยงซ้ายป่ายขวากันมันเลยครับคู่นี้
ต่อยอย่างกับโกรธกันมาครับ นี่ไม่ได้โกรธกันนะครับ
กีฬาล้วนๆครับกีฬาล้วนๆแต่ว่าโอ้โหใส่กันมันจริงๆครับ ไม่เอาเปรียบผู้ชมครับแบบนี้ ลากมาตี โอ้แต่ฟ้าลิขิตก็ไม่ยอมครับ
โอ้
แม่ทีมงานฟ้าลิขิตก็บอกให้กอดครับให้รัดไว้ให้ตีวงในเล่นวงใน รัดได้ตีได้ไหม มันก็ลำบากเลยครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
รัดวงในนี่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างครับมีเข่าด้วยครับนี่ทีมงานฟ้าลิขิตครับโอ้ชอบใจครับเอาแข้งมาแข้งมา
โอ้โห ไต่อร่อยครับวันนี้ เนื้อตัวก็แดงไปหมดแล้วครับฉานไคหินครับ
โอ้แต่สีหน้าแกนี่เก็บอารมณ์เก่งมากเก็บอาการดีมากครับฉานไกหินครับ
โอ้ยลุยมาแล้วครับลุยมาหนักๆนะครับฉานไคหิน จะตีจะแทง
โอ้ยเอา
พลิกมาแทงสวยครับ แหมโยกกันมันเลยครับทีมงานของฟ้าลิขิตครับ
แม่ ป้ายหน้าครับมักซ้ายครับเอา โอ้ เอาครับแม่งโกนไปเงินมาทั้งคู่ครับโอ้
โอ้ดูแล้วเหนื่อยแทนครับใช้แรงกันเยอะนะครับคู่นี้
แข้งอีกแล้วครับเอาโดนหมัดครับฟ้าลิขิตครับเอาลัดตีครับ แข้งซ้ายครับเอาโดนหมัดครับเอา
เอ้าโอ้โห
โอ้โอ้ชาญก็ที่นี่แกเกรงหมัดเลยครับกะเวียงทีเดียวให้อยู่ครับ
โอ้โหนี่เหลืออีกหนึ่งยกนะครับน้องลืมไปหรือเปล่าครับต่อยกันสามยกครับไม่ใช่สองยกครับใส่กันขนาดนี้
แหม
เดินเข้ามาครับฉานไคหิน โอ้ยเหมือนจะหมดครับเหมือนจะหมดหรือเปล่าครับแม่ฟ้าลิขิต
เอาเอาแม่ ยังครับอ่ะอีกทีหนึ่งครับ ตีได้อยู่ครับโอ้ยขยโยกเข้าไป
เอาหลุดครับโอ้โหเอาคืนทันที ฟ้าลิขิตครับเดินเร็วครับหวดแข้งขวาเอามีหมัดขวาครับฉานไคหิน
โดนหมัดครับเอาล้องตีครับของตี โอ้
แต่ต้นยกยังแข็งแรงครับยังแข็งแรงทั้งคู่ครับ โอ้แต่ว่าขยันจริงๆครับฉานไคหินครับ มีมุมมีองศาที่แกยกตลอด
แม่ขณะที่ฟ้าลิขิตนี้รอเน้นๆครับดูครับรัดมาโกงตี ตี เอามีศอกมีหมัดเอา
แม่ก็
หายใจทางไหนครับคู่นี้
สวนคืนกันทันทีเลยครับต่างคนต่างโดนเลยครับ
โอ้โห ถ้าพากตามอาวุธนี่ไม่ทันแน่นอนครับ
ลมจับครับลมจับแน่ โอ้โหต่างควบใส่ครับ เข่ามาเข่าคืนเข่าไป ว่ายังไงครับฉานไข่หินอย่านิ่งครับอย่านิ่งโอ้โหตอนนี้ตีมันเลยครับฟ้าลิขิต
อ้าว โอ้ นิ่งไม่ได้ครับโอ้ฟ้าลิขิตเองก็ไม่หยุดเหมือนกันครับ
อ่ะยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงเอาหมัดขวาแหมยังติดบล็อกติดบังครับ
อ้าว เอาแข้ง
เข้าไป
แข้งมาครับฟ้าลิขิต โอ้โหเป็นมวยสามยกที่ต่อยกันแบบไม่มีหยุดจริงๆครับ
โอ้โหวันนี้มันระทึกใจจริงๆครับ
ต
โอี
ครับโอ้้ยมีอาการครับ
ย ตัวโกงตัวงอเลยครับ
โอ้หน้านิ่งๆมาอยู่พักใหญ่ๆครับชาญกะฮิเลื่อนเป่าปากบ้างแล้วครับ เอาแหลกศอกกันเอา เอาซัดกันเลยครับคนละทีต่อทีครับเอา
อ่าเริ่มต่อยวืดแล้วครับฉานไข่หินติดบังครับเอาศอกไม่โดนเอาไต่ซะโอ้โหเลือดกำเดาก็มาครับ ฟ้าลิขิตโอ้ยเจอศอกครับ
โอ้ยโดนศอกครับเอาคืนด้วยเข่าครับฟ้าลิขิตเอา
อ่าอีกห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับ
โอ้โหพ่อเจ้าพระคุณครับ
ใครแกร่งกว่าดีกว่าก็คว้าชัยไป โอ้แต่ว่าขยันจริงๆครับฉานไข่หิน
โอ้ฟ้าลิขิตหมดหรือยังครับโอ้ยดูโรยไปครับเอา เป็นทีของฉานไกหินบ้างครับ โอ้หายใจยาวหายใจแรงแล้วครับ
โอ้โหกองเชียร์คู่นี้ถ้าดูมวยแล้วต้องเตรียมน้ำไว้สักสามขวดนะครับ
โอ้โห
ยกละขวดครับเชียร์กันมันจริงๆ เดินเข้าไปครับ หมัดขวาโอ้โหเอามีหมัดครับในช่วงสุดท้ายหมัดกับแข้งครับใครดีกว่ากันล็อกมาตีได้ไหม โอ้โหกระชากมาตีได้ทีหนึ่ง
โอ้โหใส่กันหยดสุดท้ายจริงๆครับคู่นี้ครับ
For the red
แล้วก็เป็นฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยครับโอ้โห เฉือนไปแบบสุดระทึกครับมันระทึกใจจริงๆครับคู่นี้ โอ้ใครชนะก็ได้ครับแหมสูสีครับ